สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet ซึ่งช่องของเราผมจะนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุคสวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับนั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสระทะเลและหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิดนะครับซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้นแต่เป็นที่เสาะแสวงหาคนนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายเรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆและถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเองนะครับ ปัจจุบันครับหลวงพ่ออายุ100 ปีแล้วนะครับเพื่อนๆท่านเกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2465 นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับเราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับพร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับ 097-019-5618 นะครับแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับเพื่อนๆนะครับโดยเฉพาะวันหยุดนะครับผมสามารถที่จะพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับได้ทั้งวันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ในกรณีที่ติดต่อผมแล้วไม่รับความสะดวกนะครับก็มีหลายๆช่องทางนะครับเพื่อนๆนะครับ นั่นก็คือ Facebook Fanpage นะครับก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับแล้วก็นะครับ ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปนะครับก็ลองเข้าไปนะครับ เข้าไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ วัตถุมงคลก็จะลงข้อมูลได้แน่นๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับใครที่ นะครับสนใจก็นะครับลอง ทักแอดมินนะครับ พร้อมการซื้อขายต่อรองราคาได้เลยนะครับเพื่อนนะครับคุณโอนเงินมาเนี่ยคุณได้ของแน่นอนรับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับไม่ต้องกลัวโกงนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นมิจฉาชีพนะครับถ้านะครับเข้าถูกช่องถูกทางแบบนี้นะครับ ก็มีอีกหนึ่งเพจ นะครับที่อยากจะแนะนำเหมือนกันนะครับนั่นก็หน้าตาจะประมาณนี้เลยนะครับ ถูกใจแอดมินท่านใดนะครับเคยซื้อขายนะครับก็นะครับเข้าไปซื้อขายได้เลยนะครับเพื่อนนะครับโอนเงินมานี่ได้ของแน่นอนนะครับรับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับ วัตถุมงคลอยู่ที่ผมนะครับดังนั้นนี่นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ วัตถุมงคลที่ผ่านมือผมนี่รับประกันแท้อยู่ตลอดชีพทุกรายการอยู่แล้วนะครับเพื่อนนะครับ คลิปนี้ก็นะครับมานะครับพบกับนี่เลยนะครับวัตถุมงคลนะครับซึ่งนะครับวัตถุมงคล หลายรายการนะครับโดยเฉพาะตอนนี้ก็เป็นที่ฮือฮากันมากก็คือนะครับพระปิดตานั่นเองนะครับเพื่อนนะครับซึ่ง นะครับก็ จะประมาณนี้เลยนะครับพระปิดตา รุ่นนะครับรุ่นสุดท้ายนะครับเฮงทวีคูณนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับเป็นพระปิดตาจัมโบ้นะครับมวลสารนี่ถือว่าสุดยอดมากนะครับทีมสร้างนี่เป็นทีมที่นะครับเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของหลวงพ่อนะครับเป็นทีมที่เผยแพร่บารมีของหลวงพ่อตั้งแต่เริ่มแรกนะครับดังนั้นนี่ นะครับไม่ใช่ประเภทงานสุกเอาเผากินแน่นอนนะครับ ผมได้มา1ลังก็จะมา แกะในคลิปนะครับไปไล่ดูได้ที่ไทม์ไลน์แล้วก็ ที่เพจนะครับผมอัดคลิปไว้แล้วว่านะครับ ลุ้นเม็ดยาทองคำ1เม็ดนะครับ1องค์นะครับที่ติดเม็ดยาทองคำนะครับแล้วก็ลุ้นตะกรุดทองคำ9ดอก นะครับแล้วก็ตะกรุดทองคำ5ดอกนะครับซึ่งนะครับ ผมก็คละแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับคนๆให้เข้ากันแล้วนะครับให้เพื่อนๆสามารถที่จะได้ลุ้นทุกคนนะครับ ซีลเดิมแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้คือ100องค์ที่เหลือนะครับ จริงๆเนี่ยแทบจะไม่เหลือนะครับพอดีผมปิดยอดไปก่อนเพราะว่าผมกลัวมันจะตกค้างนะครับ แล้วก็ไม่ได้จะมาเก็งราคาอะไรนะครับเพราะว่าผมก็เปิดราคาเดิมนะครับดังนั้นนี่คือยอดที่ผมกันไว้นะครับเผื่อ กรณีที่ผมทำยอดตกหล่นนะครับตอนนี้ก็ส่งให้ลูกค้า เกือบครบแล้วนะครับ ก็เหลือบางท่านที่นะครับยังโอน ไม่หมดแล้วก็ยังไม่ได้โอนก็มีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับใครที่สนใจนะครับก็คือถ้า นะครับ1องค์เนี่ยนะครับ550พร้อมส่งนะครับแต่ถ้าเป็น4องค์เนี่ย 1,200 นะครับซึ่งนะครับในเพจในกลุ่มอื่นๆเนี่ยนะครับเขาขายกันนะครับลุ้นละ600ถึง 1,000 นะครับเพื่อนนะครับส่วนเพจใดที่เขาขายถูกๆนี่ อันนี้ผมไม่รู้นะแต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเอา เม็ดยาทองคำออกตะกรุดทองคำออกแล้วนะครับก็คือมาขาย เนื้อล่างๆครับลุ้นละ300นั่นเองแต่อันเนี้ยก็คือของผมเนี่ยยังได้ลุ้นอยู่นะครับเพิ่งส่งไปยังไม่มีใครได้นะครับแล้วท่านใดที่ได้นะครับกรุณาทักกลับมาด้วยนะครับจะได้เป็นหลักฐานว่า นะครับท่านได้รับ จริงๆแล้วนะครับไม่ใช่ผมมาโมเมนะครับครั้งที่แล้วเป็นเหรียญนี่ก็ได้รับครบทุกท่านแล้วนะครับเพื่อนนะครับใครที่ยังสงสัยก็ทักมาได้ครับผมมีหลักฐานเดี๋ยวแคปให้ดูนะครับเพื่อนนะครับ ส่วนชุดกรรมการ3องค์ตะกรุดทองคำอันนี้ไม่ต้องลุ้นเลยนะครับ มีตะกรุดทองคำแน่นอนนะครับ ข้างในนี้จะเป็นกล่องกำมะหยี่นะครับซีลเดิมแบบนี้นะครับไปลุ้นเอาเองครับลุ้นเนื้อลุ้นหมายเลขเอาเองนะครับแต่มีแน่นอนตะกรุดทองคำนะครับ มีแบ่งปันอยู่ตอนนี้เหลืออยู่4ชุดนะครับเพื่อนครับชุดกรรมการ3องค์นะครับไม่ต้องลุ้นเลยนะครับตะกรุดทองคำแน่นอนนะครับใครที่สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับเพื่อนนะครับ ที่อยากจะแนะนำก็คือนะครับ ตะกรุดปอกลูกปืนนะครับรุ่นสยบไพรีนะครับ พยัคฆ์ไพรีนะครับเพื่อนนะครับพยัคฆ์ไพรีนะครับ ก็จะเป็นนะครับยิงเลเซอร์เป็นรูปเสือแล้วก็มีโค้ดมีรหัสมีหมายเลขอยู่แล้วนะครับ ข้างในก็จะเป็นกิ่งเป็นมวลสารอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่ง นะครับผมก็จะมีแบบเป็นกล่องเดิมซีลเดิมแบบนี้นะครับมาแบ่งปันนะครับแล้วก็มีคนปิดไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนนะครับ ก็คือเปิดที่ดอกละ500 บาทนะครับเพื่อนนะครับพร้อมส่งนะครับส่วนนี้เป็นชุดกรรมการนะครับมีทั้งหมด3ดอกนะครับ ชุดกรรมการ 1,500 บาทนะครับมี3ดอกแต่ ก็ตกดอกละ500ก็จริงแต่มันจะพิเศษกว่าอยู่แล้วนะครับกรรมการเนี่ยไม่ต้องมีอะไรพิเศษกว่าอยู่แล้วนะครับพิเศษกว่าธรรมดานะครับอย่างธรรมดาเนี่ยก็คือดอกละ500นะครับแต่กรรมการเนี่ย3ดอกเหมือนกันแต่ 1,500 นี่ก็คือมีความพิเศษมากกว่าแน่นอนนะครับใครที่สนใจนะครับรูสะกดนะครับปี59นะครับของดีปีลึกไม่ค่อยเห็นนะครับแทบจะไม่เห็นเลยนะครับอันนี้ลูกศิษย์สายตรงเขาเก็บไว้นะครับ เป็นเนื้อตะกั่วถ้ำชานะครับแล้วก็อุดผงพิเศษนะครับต่อโค้ด ต่อโค้ด ชัวร์อยู่แล้วนะครับเพื่อนนะครับปีลึกนะครับหายากนะครับหรือจะเป็นเชือกประกำช้างแบบนี้ก็ เหลือเท่านี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับหมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับก็ปิดไปเรื่อยนะครับเพื่อนนะครับส่วนมีดที่ มีแบ่งปันครับ สาริกาเลื่อนสมศักดิ์เนี่ยของดีหายากนะครับ เป็นสาริการุ่นแรกหรือมีดรุ่นแรกเลยที่ตอกเจ้าคุณนะครับ เล็กๆแบบนี้เนี่ยพกพาสะดวกนะครับเพื่อนๆนะครับ5นิ้วตอนนี้ไม่มีเลยนะครับขาดมือนะครับเพื่อนนะครับ ส่วนจะเป็น 2.5 นิ้วมีดปากกาไม้ขนุนแบบนี้ก็มีนะครับหรือจะเป็น พ่อปู่ฤาษีนะครับอันนี้หายากเลยนะครับเพื่อนทั้งปีนี้ออกมา50เล่มเท่านั้นนะครับ หรือจะเป็นเหล็กวัดเขาล้อนี่ครับใครที่หามีดหลวงพ่อเดิมไม่ได้ก็นี่เลยนะครับเหล็กพุทธคุณสูงนะครับมีดวัดเขาล้อนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับราคาไม่แพงด้วยนะครับหรือสาริกาปี64ไม้ คูณตายพายก็มีแบ่งปัน นะครับ ที่เข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับ นี่เลยนะครับ9นิ้วด้ามกระดูกแบบนี้เลยนะครับเพื่อนนะครับลายหน้าเกี้ยว ยันตรีแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็น มีดที่เพิ่งเข้ามานะครับปีนี้นะครับเพิ่งต่อเข้ามานะครับผมไม่เคยเห็นนะครับส่วนใหญ่ก็จะเจอแต่ด้ามไม้ฝักไม้แล้วก็มีน้อยด้วยนะครับ ลูกค้าก็สั่งผมก็หาไม่ได้แต่ตอนนี้นะครับด้ามกระดูกฝักไม้นะครับมีเข้ามานะครับซึ่งมาไม่เยอะแน่นอนนะครับเป็นลายต่อของช่าง ธนชัยนะครับนาเกี้ยวยันตรีแบบนี้นะครับ สวยงามมากนะครับลายต่อของช่างท่านนี้นี่มีราคาอยู่แล้วนะครับเพื่อนนะครับ ใครที่สนใจนะครับรีบทักมาเลยนะครับมีเข้ามาอีก2เล่มเท่านั้นนะครับ ส่วน นะครับลายหน้าเกี้ยวที่ถามหานะครับ ไม้ศาลาหลังเก่า ก็มีเข้ามานะครับหน้าเกี้ยวนะครับ นี่เลยนะครับสวยงามมากนะครับเพื่อนๆนะครับ สวยกริบเลยนะครับหรือนะครับพิเศษก็คือไม้ขนุนนะครับเข้ามานะครับมีเข้ามาแบ่งปันนะครับเพื่อนนะครับเล่มนี้นะครับเหลืองอลามโดยทองคำนะครับ เพิ่งได้ยอดเข้ามา1เล่มนะครับเพื่อนนะครับใครที่มองหาอยู่ก็นี่เลยนะครับไม้ขนุนนะครับ แต่ชอบมา พร้อมกันชุดด้วยกันนะครับแต่ว่าอันนี้ไม้ขนุนอันนี้ไม้ศาลาหลังเก่านะครับส่วนมีด ที่หายากนะครับนั่นก็คือมีดวางศิลาฤกษ์ศาลา100 ปีนะครับ ใบเนี่ยทำจาก ชนวนมวลสารที่เป็นเหรียญคณาจารย์ต่างๆที่คุณป๋องสุพรรณ นะครับสร้างไว้นะครับแล้วก็เอามานะครับเอามาถวายหลวงพ่อนะครับซึ่งใบเนี่ยจะเป็น เหรียญคณาจารย์ต่างๆที่ผ่านพิธีปลุกเสกเยอะแยะมากมายนะครับที่คุณป๋องสุพรรณสร้างนะครับรวมทั้งแม่พิมพ์ที่ทำลายแล้วนะครับเอามาหลอมเป็น ใบมีดนะครับดังนั้นจึงมีความแกร่งแน่นอนนะครับจำนวนการสร้างเพียง500เล่มเท่านั้นนะครับแล้วก็ตอนพิธีปลุกเสกเนี่ยเกิดปาฏิหาริย์นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่ออกจากวัดแพงที่สุดตอนนั้นเลยนะครับเพื่อนนะครับ ซึ่งเป็นของที่หายากนะครับจำนวนการสร้าง500เล่มเท่านั้นนะครับแล้วก็มี นานๆก็จะมีเข้ามาครั้งหนึ่งนะครับหลุดเข้ามาเนี่ยไม่ใช่ราคาหลุดนะครับก็จะมีหลุดเข้ามาเท่านั้นนะครับแต่ราคาไม่หลุดเลยนะครับ ซึ่งราคาผมก็ยังเปิดแบ่งในราคาเดิมนะครับซึ่งเล่มนี้ก็นะครับลูกค้าสั่งให้หานะครับแล้วก็เป็น เล่มที่สวยสมบูรณ์มากนะครับ ด้ามและฝักทำจากไม้ประดู่บันไดหอชั้นเก่านะครับเพื่อนๆนะครับสวยงามเลยนะครับหรือในปี 63 เช่นกันนะครับก็จะเป็น นะครับ มีดวันเกิดหลวงพ่อนะครับจำนวนการสร้างนะครับ999 เล่มนะครับอย่างเล่มนี้ก็ถือว่าสวยงามสมบูรณ์ที่สุดนะครับเล่มนี้ก็ลูกค้าสั่งให้หานะครับทันทีที่บอกนะครับยังไม่ต้องดูของนะครับก็ โอนเงินมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็นะครับ ไม่ผิดหวังนะครับเพราะว่าสวยงามมากนะครับเพื่อนนะครับ สวยงามจริงนะครับด้านและฝักทำจากกับไม้ประดู่บันไดหอชั้นเก่าเช่นกันนะครับในยุคต้นๆปี 63 ถือว่าเป็น อะไรที่นะครับ perfect อยู่แล้วนะครับมีวันเกิดหลวงพ่อนะครับดีทุกอย่างอยู่แล้วนะครับไม้ก็ มวลสารหรืออะไรทุกอย่างเนี่ยพิธีปลุกเสกก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็มีคนสั่งหาเรื่อยๆนะครับแต่ก็หาของยากมากนะครับ แล้วก็ใช้คำว่าอธิษฐานเอาแล้วก็จะประสบความสำเร็จนะครับก็มีเคสหนึ่งนะครับวัตถุมงคลเลือกเจ้าของนะครับอันนี้ก็ พูดผ่านคลิปนะครับก็ขอโทษพี่ท่านหนึ่งด้วยนะครับอุตส่าห์ นะครับเป็น FC ผมตลอดนะครับติดตามนะครับตื่นมาบอกว่า ทุกตีสี่ตื่นมาจะต้องเปิดคลิปผมดูนะครับว่าจะมีวัตถุมงคลอะไรบ้างนะครับแล้วก็ ก็คือ 2.5 นิ้วหอฉันเล่มล่าสุดที่มีจานที่เล่มนั้นสวยงามมากนะครับ ซึ่งวัตถุมงคลเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นคนขายเนี่ยผมสามารถที่จะเลือกเก็บเล่มไหนก็ได้นะครับผมเอาเล่มไหนสวยๆผมเก็บแล้วก็ปล่อยเล่มไม่สวยก็ได้นะครับแต่เล่มหอฉันของผมเนี่ยผมเคยบูชามาตั้งแต่แรกผมก็บูชาตลอดมานะครับไม่ว่าจะได้เล่มไหนมาผมก็ไม่เปลี่ยนนะครับ แล้วก็เล่มนั้นก็ นะครับยังอยู่บนหิ้งอยู่เลยนะครับส่วนเล่มล่าสุดที่ปล่อยไปก็ นะครับ ก็พี่ท่านนี้ก็ทักมาปิดเลยนะครับมาจองตั้งแต่ตีสี่นะครับซึ่ง นะครับผมก็ยังไม่ตื่นเพราะผมนอนดึกนะครับอัดคลิปแล้วก็นอนดึกนะครับตื่นสายนะครับแล้วก็ตื่นมาก็มาเจอข้อความและโทรศัพท์จาก พี่ที่เป็นตำรวจท่านหนึ่งนะครับอันนี้ผมไม่ได้เลือกที่จะ ขายใครครับลูกค้าผมสำคัญทุกคนนะครับไม่ว่าจะ เป็น ใครยังไงครับ แต่พอดีผมเลือกที่จะโทรกลับก่อนนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เข้าไปในไลน์นะครับ ก็เป็นว่านะครับพี่ท่านนั้นก็นะครับพี่ตำรวจท่านนี้ก็ ปิดไปนะครับตามราคานั้นเลยนะครับไม่ได้ต่อรองอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถามว่าราคานั้นผมบอกเลยว่ามีคนเปิดเป็นหมื่นเขาขายได้นะครับผมเปิดราคานี้นี่ไม่ได้แพงเลยนะครับแล้วก็ปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับพอผมเข้าไปในไลน์ทีนึงก็ไปเห็นพี่ท่านนี้ครับที่อุตส่าห์ท่านก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับจองตั้งแต่ตีสี่นะครับเพื่อนๆนะครับโอ้โหก็วัตถุมงคลเลยเจ้าของนะครับเดี๋ยวถ้าไงนะครับมีดหอฉัน 2.5 นิ้วเล่มต่อไปนะครับ ผมจะทักหาพี่ละกันนะครับก็คือวันนั้นนี่ทั้งวันเลยนะครับเพราะว่าพี่ท่านเนี่ยเคยสั่งผมไว้นะครับมีอะไรก็นะครับมีเล่มเล็กๆหอฉันก็ทักไปนะครับวันนั้นนี่ผมได้มาทั้งวันแล้วนะครับผมก็ไม่ได้ถ่ายรูปนะครับผมก็มีธุระอะไรทำทั้งวันเลยนะครับไม่ได้ถ่ายรูปส่งให้ดูนะครับจนอัดคลิปเสร็จแล้วก็ไปนอนนะครับแล้วก็โพสต์ทิ้งไว้นะครับ ก็ปรากฏว่านะครับ ก็เจ้าของที่แท้จริงมานั่นเองนะครับแต่ก็คุยง่ายครับน่ารักนะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับพี่ก็เคลียร์กันง่ายๆนะครับ ก็เข้าใจนะครับว่าวัตถุมงคลเลือกเจ้าของนะครับ พี่ท่านนี้ก็บอกว่าไม่ใช่ของเราไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวรออีกนะครับก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ ยังเอ็นดูแล้วก็นะครับให้ความเอ็นดูให้ความอุปการะผมมาเสมอมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการใดอะไรยังไงก็นะครับน่ารักตลอดนะครับพูดคุยง่ายนะครับเพื่อนๆนะครับใครที่ดูคลิปผมแล้วนะครับยังไม่กล้าเช่าในเสียดายโอกาสนะครับเพราะว่าคุณโอนเงินมาในคุณได้ของแน่นอนนะครับไม่ต้องไปเสี่ยงกับมิจฉาชีพเลยนะครับแล้วถ้าจะหาสายตรงมีดหลวงพ่อพัฒน์แท้ๆนะครับ นะครับที่แบบดูจบดูแบบไม่ต้องมาไปเช็คไปอะไรเนี่ยนะครับไม่ต้องไปหาใครเลยนะครับมาที่นี่เลยนะครับ จากที่ผมคุยกับแอดมินหลายท่านนี่นะครับเขาไม่ได้โอเคนะครับดูง่ายๆนะครับ โพสต์มีดเก๊ ที่ลงประมูลเนี่ยเขาปล่อยไปอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่แล้วนะครับ แล้วก็บางแอดมินที่ว่าเก่งเนี่ยบางท่านเนี่ยผมมั่นใจว่าเขาเก่งไม่ได้เก่งจริงเลยนะครับเขาทักมาถามผมมาเช็คมีดกับผมแค่นี้ก็พอนะครับไม่ต้องไปสนใจใครแล้วนะครับจบที่ผมเท่านั้นนะครับ ก็คือ เหตุผลง่ายๆทำไม เขาเป็นแอดมินเขาถึงไม่รู้ เพราะว่าเขาหาง่ายไงครับมีดเขาหาง่ายครับเขาดูง่ายครับดูโดยรวมมันก็ดูรู้แล้วนะครับ มี2อย่างวิธีการดูโดยรวมกับดูโค้ดด้วยนะครับ ซึ่งเขาดูโดยรวมนะครับเพราะว่ามีดเวลาที่เขาแบ่งมาเนี่ยเขาจะได้มาของแท้มาจากพื้นที่อยู่แล้วเขาก็ไม่ต้องส่องไม่ต้องสังเกตอะไรทั้งนั้น นะครับหยิบมาขายได้เลยนะครับจนตอนหนึ่งมันเริ่มหายากแล้วนะครับเขาก็ไม่รู้แล้วทีนี้นะครับ แต่ผมเนี่ยผมเริ่มมาจากศูนย์นะครับผมจึงศึกษาเต็มที่นะครับ หลักการง่ายๆนะครับอย่างโค้ด ที่ผมบอกว่า โค้ดแท้กับโค้ดเก๊นะครับ แท้ของผมเนี่ยนะครับ เวลาผมได้มาเนี่ยผมจะมีหลักฐานมีรูปถ่ายมีอะไรพวกนี้แล้วผมจะบุกหนักมาก ทำไมเจ้าของมีดเขาไม่ขายให้ผมนะครับหรือขายแล้วก็เปิดราคาสูง ก็เพราะว่าเจ้าของมีดเขารู้ว่าเขาเอามาจากไหน เขาไปได้มายังไง นั่นเองนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีดมือหนึ่งที่เจ้าของเดิม ไปกราบหลวงพ่อไปยื่นให้หลวงพ่อจารย์นะครับมีรูปถ่ายนะครับแบบนั้นนะครับก็ถึงเปิดแพงส่วนมีด โค้ดเก๊เนี่ย นะครับ ประมูลกันนะครับเล่มนึงไม่กี่ตังค์นะครับหาง่ายนะครับ ดังนั้นใครจะมาเถียงว่าไอ้โค้ดเก๊เป็นแท้เนี่ยคุณจะเอาเท่าไหร่ล่ะผมจะขายให้แต่คุณซื้อไหมล่ะในราคาโค้ดในราคาของแท้นะผมจะส่งให้ นะครับแล้วส่วนโค้ดที่ผมบอกว่าแท้คุณหามาส่งผมในราคาของเก๊ได้ไหมล่ะ แค่นี้ครับหลักการง่ายๆเลยนะครับผมตามโค้ดเก๊มาตั้งแต่แรกดังนั้น ผมถึงรู้ วิวัฒนาการของมันว่าเป็นยังไงแหมเป็นยังไง ลายตอกเป็นยังไงผมตามมาตลอดนะครับ ผมขายมีดเกือบจะหมื่นเล่มแค่นั้นแหละครับแอดมินบางท่านนะครับฉายรออยู่ในกลุ่มเขาไม่ได้รู้เรื่องนะครับ ปล่อยมีดปล่อยโพสต์ออกมาให้เพื่อนๆนะครับใครที่ ดูไม่เป็นเนี่ยถ้าจะไว้ใจว่านะครับ กลุ่มนั้นนะครับ ขายของแท้นะครับปล่อยโพสต์มาให้ประมูลก็อันนั้นก็ตามใจนะครับแต่ผมอยากจะบอกว่าถ้าเป็นมีดดีๆแท้ๆไม่มีราคาหลุดนะครับเสร็จผมหมดนะครับเพราะว่า มีน้อง เกือบ10 คนนะครับที่หามีดส่งผมนะครับทั้งวิ่งตามบ้านแล้วก็วิ่ง แล้วก็ดูนั่งเฝ้าเฟสนะครับดังนั้นไม่มีหลุดแน่นอน นะครับมีดต้องผ่านน้องพวกนี้ทั้งนั้นแล้วก็มาถึงผมทั้งนั้นนะครับ สังเกตได้ยังไงสังเกตได้จากมีดพวกนี้แหละครับณตอนนี้ไปถามหาที่ไหนครับมีดวันเกิดหลวงพ่อนะครับหรือจะเป็นมีด วางศิลาฤกษ์ศาลา100 ปีหรือจะเป็นมีดรุ่นหอฉันปี59นะครับ จะไปหาที่ไหนครับ นะครับมีดหอฉันปี59นะครับ7 นิ้วแบบนี้ นะครับแบบนี้แท้ๆแบบนี้นะครับ เก๊นี่คืน2 เท่าหรือจะเอา10 เท่าก็ได้นะครับเพราะว่าเขา มันดูง่ายนะครับผมดูจน มีดทุกเล่มเนี่ยผมดูจนแบบ อย่างปี59อย่างเงี้ยที่ผมไม่ค่อยเอามาเนี่ยแต่ผมซื้อเข้านะ แล้วมีลูกค้าคนที่เขาสนใจ คนที่เขารู้เขาก็เช่าไปจากผมนะครับ ปี59เนี่ยผมรับเข้าเหมือนกันนะใครมีมาส่งผมได้นะครับ มีดปี59เนี่ย เหล็กแล้วก็ลายตอกเนี่ยจะคล้ายๆหอฉันเลยนะครับเพราะว่าช่างเป็นชุดเดียวกัน นะครับไม่มีโค้ดแต่ผมซื้อเข้าแล้วก็ผมก็ขายได้ด้วยนะครับไม่มีมั่วนะครับเอาไปเช็คไหนก็ได้มีรายการประกวดเอาไปประกวดเลย นะครับ มันอยู่ในสายเลือดแล้วนะครับมันเป็นอะไรที่แบบมันเป็นมืออาชีพไปแล้วนะครับ อะไรที่ทำบ่อยๆทำประจำดูบ่อยๆดูทุกวันดูประจำ ดังนั้นนี่เพื่อนๆที่เป็นลูกค้าผมโชคดีแล้วไม่ต้องไปซีเรียสอะไรทั้งนั้นนะครับซื้อไปจบไปบูชาขึ้นหิ้งได้เลยไม่ต้องมากังวลว่ามันแท้ไหมต้องไป มีหลายๆท่านเนี่ยเอาไปแห่ผมเห็นนะเอาไปแห่ ในกลุ่มนะครับผมจำได้นะครับว่าซื้อไปจากผม ผมก็ได้นั่งขำนะครับไอ้กระทู้ที่ตอบข้างล่างก็มีแต่แท้หมดนะครับ ก็มีดมันแท้ <laughs> ไม่รู้จะไปเช็คทำไมก็อันนั้นก็แล้วแต่ตามสบายใจกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่เลยนะครับใครที่มองหาอยู่แบบนี้ก็สั่งหาได้นะครับแต่ไม่มีของนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัวของเรานะครับเพื่อนๆนะครับจะได้มีนะครับคลิปดีๆนะครับมาให้เพื่อนๆได้ศึกษาแบบเดิมนะครับคลิปนี้ก็ขอบารมีของเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโมวัดให้ด้วยนะครับจงรักษาและดลบันดาลให้เพื่อนมีความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสุขยาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่างทั้งทางโลกทั้งทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิดครับผม สาธุครับผม